สวัสดีครับผมวันนี้มา พบกับเจ้ารถตัก เก้าห้าศูนย์ เค ครับ สวัสดีผู้รับชมทุกคนครับผมเดี๋ยวจะเอาไป ลงแผ่นยางนะครับ เดี๋ยวไปติดตามกัน เจอวิกเตอร์ไปนะครับ เดี๋ยวหันหน้าออก ครับผม เราก็มาขึ้นในร่มครับ เดี๋ยว จะได้ไม่ร้อน เอาหางลงก่อน ครับ สุดหล่อเราอยู่นู่น ยักษ์ ไปไปเอาหางลงก่อนครับผม หางลงเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปเอารถตักมาขึ้น โรเบตกัน สามเผา ทีมงานกำลังต่อไฟหางเซมิดำครับ ไปเล่นทุนน้อย กับทีมงาน เราไปแอบดูนะ ทำอะไรครับผม โอ้สว่างตาแตก มาครับได้เวลา ลุยกัน ทดสอบย้ายไปแพนครับผม ชัด โอเคครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปฝั่งนู้นกัน โอ้แอร์เย็นเจี๊ยบเลยครับ อย่างเย็นอะ เอา เอา ยังไงครับเนี่ย มายังไงครับ
ยางมาก
อะไรคือหยาม อ๋อจับดีๆครับจับดีๆนะ จับดีๆนะครับระวังตกรถ โอ้ บอกมาหัดรถตักนะครับอยากเป็นรถตัก มา ไป โอ้โห คันใหญ่มากครับผม ยังไม่ คุ้นเคยกับ เขาเท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวไปลองกันที่แผ่นยางงานแรก เกียร์สาม เกียร์สี่ครับ โอ้ จับแน่นเลย <laughs> จับแน่นเลย นะครับโลเวทเรา ชื่อ ปรับมาเป็นเกียร์หนึ่งครับผม สวิตช์ถอย ชืบ เดี๋ยว เราจะไปถ่ายข้างล่างครับเดี๋ยวจะให้วัยรุ่นทุนน้อยช่องวัยรุ่นทุนน้อยเขา จับกล้องให้ ครับผม อ่ะโอเคครับเดี๋ยวฝาก ถือกล้องด้วย เหมือนเดิมครับผม
อ่าครับ มาต่อกันครับเดี๋ยวจะ ถอยหลังขึ้นแล้วพี่น้อง ไปย้ายงานกันครับ ย้ายไปหน้างานครับพี่น้อง ไปแท่นกัน บอกลายด้วย ตรง สีหนุ่ม หัวลากซิงครับ โอ้ก็จะสั่นๆหน่อยนะพี่น้อง ถือสองตัว นะครับ น่าจะไม่ได้ครับ ไม่ตรงครับไม่ตรง ขึ้นยากครับ เลี้ยวเอวเนี่ยเอวอ่อน ฝีมือมากครับเสียพีทเนี่ย ไม่ธรรมดา ได้ทุกอย่างครับ พอแล้วครับผมล็อกเบรกเรียบร้อยครับ ได้จับประหลัดบอกครับ เดี๋ยวกันไปพี่น้อง นี่ ทางขึ้น เป็นย้ายครับ ไกลครับประมาณสิบกิโลครับพี่น้อง ไม่ถึงสิบกิโลครับ หกเจ็ดกิโล ประมาณนี้ครับประมาณนี้ไม่ไกล บันไดขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวไปดูเสียพิษล็อกคิวกันหน่อย สั่นครับสั่นสั่น เราก็ไม่ได้ ถือกล้องตัวเดียวครับก็สั่น นี่ครับล็อกล็อกล็อกเอวครับ
เบิ่งไงเด้อ
เอวลั่นปัด
มุ่งหน้าไหนวะ
ใช่ น้อยหนึ่ง ขวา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 โอเค นี่ครับลงเรียบร้อยครับ เพื่อความปลอดภัยครับ นี่ครับ
เพื่อ
ในโพดในโพดครับ
เวลาย้ายมันไม่ งอแงกงอแงก
เอวออนเอวออน
ฮัดโซอยู่อ่ะ
เอาที่ล่ะ
เนี่ยก็ไม่ไกลครับ เดินไปครับเดินไป
สายสตินี่ล่ะ ลองเบรกไว้อยู่ดิ
เอ๊ะ
อืม
เรียนด้วย
โอ้
ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ขึ้นอีกคันนึงได้
มอไซค์ครับขึ้นได้ เดี๋ยวมองดูว่าจะล็อกโซ่หรือเปล่า อ๋อก็น่าจะล็อกครับเพื่อความปลอดภัยครับ นิดนึงครับนิดนึง
ดึงไปทางหลังจะบ่บาดสีรถ
ทางแต่ กำลัง
อืม
นี่นี่เกาะเกาะตะกอนี่มาลงนี่อะไรนะ
นั่นสลัก
นี่มาลงชั่วโมง
นี่จะได้เกิดนะนะ
ไปหามาอีกเส้นหนึงนี่
เอาก็กำมารอดิ
เดียวพ่อ
มันกระตู้ขึ้นมาหลังเลยตัวเนาะ
เอาลองมึงเถอะก่อนตูดไปเทข้าวหมูกี้ ดีดาเลย
นะลัดโซ่ก่อน ได้บ่ ได้บ่
รถไฟไฟ ไฟไฟมันปวด เอางอแว่นนั่นดิ
เรื่องเดียวเย็นเราไป
อ้าวก็ไปหลายคนอยู่ตัว แล้วทีแรกต้องคนเหรอ
เลี้ยนออกหน้ารถจอดหารถคลองแท้จังนี้ก็บอก ไป รุ่นนี้
นี่ครับเพื่อความปลอดภัยครับ
แก้วแก้ว
แก้วแก้ว
แก้ว
แก้ว
แก้วเลย
แก้วเลย โอ้ตกตกตก นี่ครับ อย่างใหญ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูความใหญ่ยักษ์ของเจ้าแคท ใหญ่ๆ ใหญ่เกินพี่น้องอย่างใหญ่ครับ นี่ครับ ใหญ่จัดประหลัดบอก สุดจัดประหลัดบอกเลยครับ
ครับผมขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วล็อกโซ่อย่างดี เดี๋ยวเราก็จะเดินทางออกไปแพนยางครับผม เก่งครับ บักอ้วนยักษ์ <laughs> เดี๋ยว ถ่ายมุมถอยออกสวยๆอีกแป๊บหนึ่ง ครับผม นายช่าง
นายช่างเลยครับอยู่กับนายช่างเลย นะครับอ่ะเดี๋ยวเสียพีทจะถอยครับ โอ้บรรยากาศครับวันนี้ก็เป็นเวลาประมาณ จะสิบเอ็ดนาฬิกาพี่น้อง เราก็ได้เลิกได้ยามครับเมื่อวานว่าจะไปแล้วครับมันค่ำครับพี่น้อง มันค่ำแล้วครับเดี๋ยวเราก็ จะไปแผ่นกันครับแผ่นยาง ครับโดยเสียพีทครับ โดยเสียพีท เป็นเวลา สิบนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีครับ สวัสดี เอฟ ซี ไปยังช่องวัยรุ่นทุนน้อยครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี เสียพีทการโยธาด้วยครับ น้องใหม่ใหญ่กว่าเพื่อนครับพี่น้องใหญ่จัดประหลัดบอกเลยครับ ราคาก็โอ้สุดจัดเหมือนกัน นี่ครับ แทงออกมาแล้ว นี่ครับ อ่ะโยกใหม่ครับ โอ้ม้วนหรือเปล่า โยกใหม่ครับ โอ้ ล้อครับบิดเลยครับ ล้อหางลูกเบสนี่บิดแทบจะระเบิดเลยครับถ้าไม่ใช่เรเดียนนี่ ระเบิดแน่นอนครับ รอบนี้น่าจะถอยได้ครับ ล้อเงาเงากระทะเงาเงาเลย เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ โอ้โหบิดมากเลยครับ ไม่ใช่ตัวเล็กๆครับหนักเหมือนกันนะ ยางโอ้โห โอ้อันตรายครับเสียวมันระเบิด ไปกันครับเดี๋ยวไปเจอกันต่อที่แพลนครับ